คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เกิดเหตุระเบิด 2 จุดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเบื้องต้นทราบว่าเป็นระเบิดที่ซุกซ่อนในรถยนต์ไปจอดไว้ในพื้นที่อำเภอยี่งอแล้วทำให้รถยนต์ไฟไหม้และยังมีระเบิดลักษณะคล้ายกันที่บริเวณหน้าแฟลตตำรวจสภ.ศรีสาครด้วยค่ะ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์รถยนต์ที่ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงค่ะในที่ว่าการอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส เหตุการณ์นี้ก็สร้างความแตกตื่นให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทราบว่ารถยนต์คันเกิดเหตุเป็นของปลัดอำเภอยี่งอซึ่งเจ้าหน้าที่กันพื้นที่ควบคุมไฟแล้วตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่าตกลงเป็นอุบัติเหตุหรือมีการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เพื่อสร้างสถานการณ์ มีรายงานว่ามีเหตุระเบิดที่หน้าสภ.ศรีสาครด้วยค่ะอยู่บริเวณอาคารแฟลตที่พักตำรวจผู้ก่อเหตุซุกระเบิดมากับรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ที่มีบ้านพักอยู่นอกสภ.ก่อนที่จะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ขณะเดียวกันก็สั่งการให้มีการตรวจสอบยานพาหนะที่เข้าออกทุกคันโดยละเอียดกำชับเจ้าหน้าที่เวรยามทางเข้าให้ตรวจไม่เว้นแม้แต่รถของทางราชการค่ะ